ค่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะ ก็อยู่กันที่ชุมชนบ้านคลองสอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างอะคะ
ที่นี่นะคะมีแลนแลบค่ะถูกใจ
ฮะ แลแลบ
ใช่แล้วค่ะ
แลแลบคืออะไรอะคะ
อ้าวถ้าอยากจะรู้ก็ตามครูนกเล็กไปสิจ๊ะ ไปดีกว่า
บาย
เรามาถึงที่นี่แล้ว เราก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือ
ครูเก๋ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูเก๋นะคะ สวัสดีค่ะ ครูเก๋เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งแลนแลบนั่นเองค่ะ เรามาตรงนี้เราต้องลงทะเบียนก่อน
ค่ะ เราจะมีคูปองไม้ไอติมแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไว้ไปทำกิจกรรมในแต่ละ station กับเราค่ะ
อืมได้ค่ะพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะวันนี้พร้อมมาก
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมพร้อมไหมโอ้โหพร้อมมาก โอเค
ไป
งั้นลุยกันค่ะ
งั้นไปลุยกันเล้ย
เย ว้าว
ว้าว นี่เป็นแปลงสวนดอกไม้
เด็กๆค่ะจะได้รับอุปกรณ์ค่ะ
จับแมลงจับแมลง
ใช่ค่ะ
นี่ถูกใจผีเสื้อ
อุ้ยข้างหน้าค่ะ
ตัวนั้นสวยมาก นี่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 
ปุ๊บ ปิดปากอ่า
อึ๊บ เย้
พี่เขาลงไปแล้ว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ปุ๊บ
ว้าว
เราก็จะชวนให้เด็กๆได้ดูแบบนี้เลย
นี
เก่ง่มากเลย สุดยอดเลย พี่ว่ามาดูใกล้ๆสิคะ
ได้แล้วมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
พอดูกิจกรรมเรียบร้อยค่ะ เราก็จะชวนเขาปล่อยไว้ตรงนี้ค่ะ
อ่า
เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เอาน้องออกมาเลย ว้าว โอ้โห สวยมากเลย เอาไปเอาเอาน้องไปเกาะที่ดอกไม้ได้เลย
โอ้เก่งมากเลย พี่ถูกใจ โอเคบินไปแล้ว
โอ้โห เสียงขับขานขนาดนี้นี่ ต้องบ่งบอกว่าเรามาถึงฐาน
แม่ไก่ค่ะแลบชิคค่ะ
ฐานแม่ไก่ อ๋อ
ไปบ้านแม่ไก่นะคะ วันนี้เรามีภารกิจให้น้องๆทำด้วยนะคะ กิจกรรมฐานเก็บไข่ไก่กันนะคะ
เก็บไข่ไก่ค่ะนี่
อ่า นี่เลยนะคะ ฐานนี้
นี่ขับร้องประสานเสียงกันน่าดู
ใช่ค่ะ
<laughs>
ทั้งหมดก็จะเป็นคุณแม่ไก่ตัวเมียหมดเลยในบ้านหลังนี้นะคะ
อืม นี่ขออีกฟองหนึ่งนะจ๊ะ
โอเค ตอนนี้ครบแล้ว
ไหนถูกใจกี่ฟองคะ ครบสี่ฟอง ห้าฟองได้ไงสี่ฟองคะ
แถมแถมแถมต้องต้องเป็นหกจะได้ balance เอาไปเลยค่ะ
แถม <laughs>
หยิบมาค่ะ
โอเค อ๋อข้าวเปลือก โอ้โห เหมือนโดนลุมรักอ่ะ <laughs> จักรจี้มือดีนะเนี่ยถูกใจเราเอาอ่ะอ่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เก่งกันทุกคนเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไป เป็นอารมณ์
อันนี้จะเอาไข่กลับบ้านนะคะ เราก็ต้องมีอะไรมาปกป้องเขานิดนึงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมัดแบบนี้กันกลับบ้านนะคะ เย
นี้
เก่งมากเล่ยทุกคน
ค่ะฐานนี้ก็คือฐาน
Rice Lab นั่นเองนะคะ
อื
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับพาน้องๆเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องข้าวนั่นเองค่ะ
ม อืม
เนื่องจากความอร่อยเนี่ยทำให้มันหมดลงไปเร็วมากๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้ Land Lab เราเลยพาน้องๆเนี่ยมาปลูกข้าวกัน สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยคือการ ใส่ดินไปก่อนอย่างน้อยต้องเป็นดินร่วนนั่นเองนะคะ
อ่า อ๋อต้องมาร่
ใช
ดินร่อนมาเรียบ่ร้อยแล้ว
วนอ่าโอเคใส่นี่เลย
แต่ก่อนที่เราจะนำมาปลูกค่ะพี่เก๋เราก็ต้องไปแช่ข้าวก่อนค่ะ
อ่
ค่ะ
ซึ่งการแช่แช่ข้าวของเราเนี่ยต้องแช่อย่างน้อยหนึ่งวันนั่นเองนะคะ
า
ให้ใส่ทั้งหมดสี่เมล็ดพันธุ์นั่นเองนะคะ ในหนึ่งหลุม
อ๋อ
เราก็ยังมีอีกหลายวิธีในการปลูกคือเป็นนาโย
ค่ะ โยนโอ
นนะ
้
ค่ะ
ชูย่อ
โย
โยน
นโอเค
นี่ตั้งเลย
เอ๊ะแลบชวนทุกคนมาเรียนรู้เรื่องปลากัดกันตอนนี้ปลากัดไทยค่ะได้รับความนิยมระดับโลกเลยสีอะไรสีอะไร
ค่ะ มองออกไหม
สี่ประเทศ
อ๋อ
โอ้
เวลาที่เราเข้าใจเรื่องของพันธุกรรมและสายพันธุ์ยีนส์ของเขาค่ะ
ค่ะ
เด็กๆก็จะสามารถกลายไปเป็นการสร้างสีสันออกแบบเองได้
แล้วถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนสนใจอยากจะจองกรุ๊ปเข้ามาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปแบบนี้ค่ะสามารถไปติดตามได้ที่ไหนอะคะ
ค่ะ ค่ะก็ที่ Land Lab จะมีเพจค่ะสามารถเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็ทัก inbox เข้ามาหาพี่ๆได้เลยนะคะหรือว่า add ไลน์
อืม
Land Lab สามารถ
ค่ะ
add มาถามข้อมูลแล้วก็รอบกิจกรรมได้เราจะมีพี่ๆคอยดูแลให้ข้อมูลค่ะแล้วก็จองกิจกรรมมาที่นี่เอ๊ะมาแล้วทานอะไรเรามีปิ่นโตข้าวคุณยายด้วยเดี๋ยวจะชวนให้คุณเล็กๆกับพี่ถูกใจนะคะน้องเอวาได้ทานปิ่นโตข้าวอาหารโบราณกันค่ะ
อืม อืม ครูเก๋คะทาง GLO เนี่ยค่ะได้มาทำโครงการที่สรรสร้างเพื่อชุมชนแบบนี้ค่ะมีส่วนในการสนับสนุนอะไรบ้างอะคะ
ก็ต้องบอกว่าทาง GLO ค่ะต้องขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะที่ได้เปิดโอกาสให้ชุมชนนะคะได้มีการยกระดับแล้วก็ที่สำคัญค่ะชุมชนเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้ถ้าเราไม่มีคนที่ให้คุณค่าและให้ความสำคัญนะคะสิ่งที่ชุมชนบ้านคลองสองแล้วก็ Land Lab ได้รับการสนับสนุนเนี่ยตั้งแต่เรื่องของวิธีคิดนะคะในเรื่องของการที่จะพัฒนาให้ผลิตภัณฑ์เริ่มต้นของเราที่ทำมาได้ระดับหนึ่งและไปต่อได้ดีขึ้นนะคะพอเรามีทาง
ค่ะ
GLO เข้ามา
อืม
มีผู้เชี่ยวชาญหลายด้านเลยนะคะเข้ามาให้องค์ความรู้กับเราซึ่งตรงนี้ก็
อืม
ทำให้เราเห็นโอกาสแล้วก็เห็นอนาคตที่จะขับเคลื่อนเติบโตการเติบโตของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่บ้านเราหรือคนในกลุ่มกลุ่มหนึ่งแต่มันคือทั้งชุมชนที่เราจะร่วมเรียนรู้แล้วก็พัฒนายกระดับไปด้วยกันก็ต้องขอบคุณทาง GLO มากๆเลยค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จัดทำโครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนปีที่เจ็ดที่สนับสนุนให้คนรุ่นใหม่ได้มีอาชีพอย่างยั่งยืนและภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของชุมชนในท้องถิ่นค่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจต้องลาไปก่อนแล้วนะคะใครอยากจะติดต่อมาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ Land Lab ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย